วัตถุมงคลที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มี การออกแบบที่ดูคลาสสิกนะครับ แล้วก็ดู สวยงามนะครับอีกนะครับของเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูนนะครับ จะเป็นเหรียญนะครับฉลอง อายุนะครับ 80 ปีนะครับ เหรียญ ฉลองอายุ 80 ปีนะครับ ของหลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูนนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเหรียญนี้นะครับสร้างเมื่อปี 2540 นะครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี 2540 นะครับ สมัยที่ท่านยังเป็นพระสุนทรธรรมานุวัตรอยู่เลยนะครับ ยังเป็นพระสุนทรธรรมานุวัตรอยู่เลยนะครับ แต่ สมณศักดิ์ล่าสุดก่อนท่านมรณภาพก็จะเป็นพระราชสิทธิมงคลนะครับ พระราชสิทธิมงคลนะครับ ก็นี่เหรียญก็จะเป็นเหมือนเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็ด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงพ่อสวัสดิ์ครึ่งองค์นะครับ แล้วข้างบนเขียนว่าพระสุนทรธรรมานุวัตรนะครับ ข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ แล้วก็นี่เป็นด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้าง นี่เป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะเขียนว่าทำบุญนะครับ อายุ 80 ปีนะครับ พศ 2540 นะครับ แล้วด้านล่างก็จะเขียนว่าวัดศาลาปูนนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ทำในยุคนั้นนะครับ ก็ดูสวยงาม ดูคลาสสิกดีนะครับ ดูสวยงามคลาสสิกดี ผิวก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เวลาโดนแสงก็จะเป็นสีเหลืองๆนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผิวจะคล้ายๆแบบ ไม่ได้ว่าเรียบตึงนะครับ เป็นขัด เป็นเงาแบบกระจกนะครับ ซึ่งสมัยนั้นการสร้างวัตถุมงคลก็ไม่ได้แบบ มีความ ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ชมดูนะครับ อันนี้กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างบนก็จะเขียนว่างานทำบุญอายุครบ 80 ปีนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าพระสุนทรธรรมานุวัตรนะครับ ปี 2540 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลปีลึกนะครับ ของหลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมชอบเพราะว่าเหรียญนี้มันมีเอกลักษณ์นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ แล้วก็มีวงกลมซ้อนกัน 2 วงนะครับ วงกลมด้านในจะเป็นรูปหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ วงกลมด้านนอกก็จะเป็นพื้นที่ที่จะใส่ชื่อสมณศักดิ์ของหลวงพ่อนะครับ ก็ถือว่าออกแบบได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะผิวเหรียญนะครับ เนี่ย ลักษณะของฟอนต์ตัวอักษรก็ยังเป็นแบบ ยังดูแบบคลาสสิกอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ดูคลาสสิกดีนะครับ อันนี้นะนี่ก็เป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ ก็แกะพิมพ์ได้มีความคล้ายนะครับ มีความคล้ายนะครับ มีความเหมือนอยู่นะครับ ผิวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนคล้ายๆผิวส้ม จะไม่ได้เรียบตึงแบบ เงาแบบผิวกระจกนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างก็เขียนว่าหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ ก็เป็นฟอนต์ที่ดูแบบ คลาสสิกดี ถ้าดูผิวเห็นไหมครับ ถ้าดูส่องแสงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆ ดูด้านหลังนะครับ ดูขอบเหรียญเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยแพงนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ แต่ก็ไม่ได้หากันได้เจอบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาท่านในยุคนั้นก็เยอะนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นทหารข้าราชการนะครับ จะเยอะนะครับ ถ้าใครเคยมากราบหลวงพ่อก็จะทราบดีนะครับว่า ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นข้าราชการนะครับ แล้วก็เป็นนายทหารนะครับ มีนะครับมากราบหลวงพ่ออยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเป็นพระที่เมตตาสูงนะครับ เข้าหาได้นะครับ เด็กๆก็เข้าไปกราบได้นะครับ ท่านก็รับญาติพอช่วงที่ท่านอายุเยอะๆแล้วท่านไม่ค่อยได้ไปงานพุทธาภิเษกนะครับ ท่านก็ จะอยู่ที่วัดนะครับ รับญาติโยมนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในความที่ เหรียญมันมีความไม่สวยเนี่ย แต่มันก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งได้นะครับ เป็นตำหนินะครับ เป็น ร่องรอยนะครับ ให้เราได้ดูได้นะครับ นี่นะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ทำบุญนะครับ อายุ 80 ปีของหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ วัดศาลาปูนนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ พระในยุคเก่าๆนี่บางทีเขาก็จะไม่ค่อยรันเลขนะครับ เพราะทำต่อโค้ดอย่างเดียวนะครับ ก็ ไม่ได้สมัยนั้นก็ยังไม่ได้มี นะครับ คนที่จะนิยมเช่าพระเยอะเหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนั้นก็คนก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฮัท อยุธยาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ